วิธีการปลูกชะอมหรือผักหละต้นเตี้ย มีวิธีการปลูกจะใด ทำไมสวนของเฮาถึงปลูกผักหละต้นเตี้ย ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคือช่อง TOPTIMEMIND ด้วยนะครับ เฮาไปดูกันเลย สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง TOPTIMEMIND นะครับ วันนี้เฮามาแอวแปลงผักละของสวนไอ้ไทม์นะครับ โดยผักละที่นี่นะครับจะปลูกเป็นทรงต้นเตี้ยนะครับ เพื่อการดูแลจัดการที่ง่ายนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตมายากนะครับ อันดับแรกนะครับ การปลูกชะอมนะครับเราก็ต้องเลือกพันธุ์มันก่อนนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกนะครับ ว่าจะเอาพันธุ์ที่มีหนามหรือที่ไม่มีหนามนะครับ หรือว่าจะเพาะ กิ่งตอนเองนะครับ หรือว่าไปซื้อเต็มตลาดได้ครับ เป็นกิ่งพันธุ์ที่เป็นต้นกล้ากรอบหรือกล้ากิ่งตอนมานะครับ เพื่อเอามาปลูกนะครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ปลูกชะอมนะครับ โดยเว้นระยะห่างประมาณหนึ่งเมตร หรือว่าครึ่งเมตรแล้วแต่สะดวกนะครับบอกว่าท่านจะปลูกครึ่งเมตรก็ได้หนึ่งเมตรก็ได้ อันนี้มันอยู่ที่ต้นพันธุ์ของท่านนะครับ ว่าท่านสะดวกที่ว่าจะเอาปลูกระยะชิดแค่ไหนนะครับ พอต้นชะอมนะครับ มันสูงมาประมาณครึ่งเมตรนะครับ หรือว่าหนึ่งเมตรเนี่ย เราก็ค่อยๆตัดนะครับ ตัดมันแล้วก็เอายอดไปขาย ตัดมันไปเรื่อยๆมันสูงไปเรื่อยๆมาเกินเมตรครึ่งหรือสองเมตรนะครับ เราก็จะเอาตัดท็อปลงมากำนะครับ เพื่อให้เราจัดการได้ง่ายนะครับนะครับ กิ่งชะอมที่พร้อมที่จะออกไปขายต่อๆไปนะครับ ครับวิธีการดูแลก็ไม่ได้ยากอย่างไรนะครับ ชะอมนะครับมันเป็นพืชที่ค่อนข้างจะดูแลง่ายมากครับ หนึ่งนะครับการดูแลของชะอมนะครับเรารดน้ำใส่ปุ๋ยมันนะครับ รดน้ำเราก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสักครั้งถึงสองครั้งนะครับ ถ้าฝนตกเยอะๆเราก็มาลดก็ได้ แต่ถ้าฝนตกน้อยก็พยายามลดประมาณอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้ง แล้ว การใส่ปุ๋ยครับก็อาจจะใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ครับที่ทุกท่านมีอยู่แล้ว หรือว่าเขาจะเอาปุ๋ยเคมี ปุ๋ยพวกตัวหน้าสูงๆเพื่อในการแตกยอดชะอมนะครับให้ชะอมนะครับแตกยอดโปงยอดออกมาให้เราได้เก็บขายเรื่อยๆนะครับ วิธีตัดแต่งกิ่งต้นชะอมนะครับไม่ได้ยากนะครับ เราตัด ไอ้ตรงปลายมันนะครับ หรือว่ายอดมันไปขายแล้วนะครับ มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ พอมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเราก็ค่อยๆท็อปมันลงหรือว่าใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดตัดตัดมันนะครับ เพื่อให้ต้นมันเล็กสะดวกต่อการ เรามาเก็บเกี่ยวนะครับเรามาต้องได้ไปยืน เก็บตั้งบนนะครับหรือว่าเรามาต้องมาก้มเก็บต่ำนะครับแล้วแต่ทุกท่านสะดวกว่า ระดับไหนที่ทุกท่านเก็บได้สะดวกดีกว่าของผมบ้านผมก็อยู่ระดับประมาณเอวหนึ่งครับเผื่อมันจะแตกยอดออกมานะครับแล้วเราไปเก็บมันจะเก็บง่ายมากครับแล้ววิธีการที่ว่าทำไมถึงตัดจะอี้นะครับ หนึ่งครับใบมันมาลุงลังครับ แล้วก็ทำให้การจัดการเรื่องโรคแมลงครับมาสะสมในต้นชะอมเนี่ยมันจะมีน้อยลงนะครับมันโปร่งนะครับแล้วก็เราเก็บได้ง่ายตัว ครับการปลูกชะอมต้นเตี้ยนะครับอาจจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับมีเทคนิคเกี่ยวกับการปลูกชะอมนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง TOPTIMEMIND นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมท็อปนะครับช่อง TOPTIMEMIND ก็ขอสวัสดีครับ